วิญญาณคู่บารมีหลวงปู่มั่นตามติดวนเวียนข้างกายมาหลายภพชาติแวะเวียนฟังธรรมจนได้ไปเกิดบนสวรรค์ เมื่อหลวงปู่มั่นทำลายสังสารวัฏลงได้อย่างเด็ดขาดแล้วท่านก็ยังเล่าต่อไปว่า ขณะนั้นเมื่อโลกธาตุทั้งมวลบังเกิดความเลื่อนลั่นหวั่นไหว เหล่าเทวบุตรและเหล่าเทวดาทั่วทั้งหมดนั้น ต่างก็ประกาศก้องสาธุการเสียงสะเทือนสะท้านไปทั่วทั้งจักรวาล ทั้งในคืนนั้นและคืนถัดมา เหล่าเทพทั้งหลายต่างก็มาปรากฏกายเพื่อขอเยี่ยมคารวะและฟังธรรมเทศนา ในคืนวันนั้นชาวเทพทั้งหลายทั้งเบื้องบนชั้นต่างๆ ทั้งเบื้องล่างทุกสารทิศทุกทาง หลังจากพร้อมกันให้สาธุการประสานเสียงสำเนียงไพเราะสนอโสตจนสะเทือนโลกธาตุเพื่อประกาศอนุโมทนากับท่านแล้วยังพร้อมกันมาเยี่ยมฟังธรรมจากท่านอีกวาระหนึ่ง แต่ท่านไม่มีเวลารับแขกเลยเพราะภารกิจเกี่ยวกับธรรมขั้นสูงสุด ยังไม่ยุติลงเป็นปกติ และในคืนต่อมาชาวเทพทั้งหลายที่มีความหิวกระหายในธรรม ก็ได้พากันมาเยี่ยมท่านเป็นพวกๆทั้งเบื้องบนเบื้องล่างแทบทุกทิศทุกทาง ต่างพวกก็มาเล่าความอัศจรรย์แห่งรัศมีและอานุภาพแห่งธรรมของคืนวันนั้นให้ท่านฟังว่า เหมือนสวรรค์วิมานพิภพ ครุฑนาคเทวดาอินพรหมยมยักษ์ทุกชั้นภูมิในแดนโลกธาตุสะเทือนสะท้านหวั่นไหวไปตามๆกันพร้อมกับความอัศจรรย์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนส่งแสงสว่างไปทั่วแดนโลกธาตุ ไม่มีอะไรปิดบังเพราะความสว่างไสวแห่งธรรมที่พุ่งออกมาจากกายจากใจของพระคุณเจ้า ยิ่งกว่าความสว่างของดวงอาทิตย์ร้อยดวงพันดวงเป็นไหนๆหลังจากเหตุการณ์ที่เทพทั้งหลาย แวะเวียนกันเข้ามาเปล่งสาธุการ และขอฟังธรรมเทศนาจากหลวงปู่มั่นแล้ว หลวงตามหาบัว ก็ยังเล่าอีกถึงเหตุการณ์หนึ่งเป็นกรณีพิเศษด้วย เหตุการณ์ที่ว่านี้ก็คือผู้ที่เป็นคู่บารมี ของหลวงปู่มั่นทุกภพชาติ ได้เดินทางมาพบกับท่านหลังจากที่บรรลุธรรมแล้ว หลวงปู่มั่นเล่าให้หลวงตามหาบัวฟัง ถึงคู่บารมีท่านนี้ว่า ตั้งแต่สมัยที่ภูมิธรรมของท่าน ยังไม่ถึงระดับพระอรหันต์ คู่บารมีนี้ ก็ได้แวะมาเยี่ยมท่านทางสมาธิภาวนาเสมอ แต่ก็มาในรูปของดวงวิญญาณ ไม่ปรากฏร่างกายให้เห็นเหมือนกับที่ภพภูมิอื่นๆเขาเป็นกัน เมื่อหลวงปู่ถาม ดวงวิญญาณนั้นก็ตอบว่า ที่ยังไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิที่เป็นหลักแหล่ง เช่นโลกมนุษย์หรือแดนสวรรค์ แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในภพย่อยที่ละเอียดภพหนึ่ง ในระหว่างภพทั้งหลาย ก็เพราะว่ายังเป็นห่วงและอาลัยในตัวของหลวงปู่มั่นอยู่ อีกทั้งยังกล่าวว่าท่านจะหลงลืมความสัมพันธ์แต่หนหลัง และความปรารถนาพุทธภูมิที่เคยตั้งไว้ร่วมกัน ประหนึ่งเป็นคำสัญญาที่เคยมีต่อกันมานานแสนนาน ในสังสารวัฏอันไกลโพ้นนี้ ซึ่งหลวงปู่มั่นก็บอกว่า บัดนี้นั้นท่านได้ของดความปรารถนาในพุทธภูมิแล้ว และขอมุ่งมั่นปฏิบัติตนเพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ในชาตินี้ หลวงปู่มั่นยังเล่าว่ายามใดที่ดวงวิญญาณนี้มาพบ ท่านก็แสดงธรรมให้พอสมควร และก็สั่งให้กลับไป และก็ยังบอกอีกว่าอย่ามาบ่อย แม้ว่าไม่อยู่ในวิสัยที่จะสร้างความเสียหายต่อกันได้แล้ว แต่ก็อาจเป็นเหตุให้การปฏิบัติล่าช้าได้ ซึ่งในครั้งสุดท้ายที่ดวงวิญญาณนี้มาพบ เกิดขึ้นหลังจากที่หลวงปู่มั่นบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเอง ดวงวิญญาณกล่าวกับหลวงปู่มั่นในวันนั้นว่า ในคืนที่ท่านตัดขาดภพชาติ และทุกข์ทั้งปวง จนรู้กันไปทั่วทุกแห่งหนในโลกธาตุ แต่แทนที่จะชื่นชมยินดี และอนุโมทนาสาธุการ ตนกลับรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าท่านนั้นทิ้งตนโดยไม่เหลียวแล หลวงปู่มั่นจึงสนทนาโต้ตอบกับดวงวิญญาณนั้นด้วยความเมตตา กระทั่งดวงวิญญาณเกิดความเข้าใจ จนสามารถสลัดตนให้หลุดจากความห่วงหาอาลัย และลาจากไปในที่สุด จากนั้นไม่นาน ดวงวิญญาณนั้นก็ได้กลับมาพบหลวงปู่มั่นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นการกลับมาในร่างของเทวดาผู้งามสง่า ที่มาพร้อมกับความสำนึกซาบซึ้งในพระคุณของหลวงปู่มั่น ว่าเหตุที่ตนได้เสวยสุขอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น ล้วนเป็นผลมาจากการที่หลวงปู่มั่น มักจะชักชวนให้สร้างบุญสร้างกุศล ตลอดระยะเวลาที่ได้ครองคู่อยู่ร่วมภพชาติกันนั่นเอง พระอรหันต์มีจริง วินาทีบรรลุธรรม บรรลุธรรมกลางถนนกรุงเทพ ธรรมะเป็นอากาลิโก ไม่เลือกกาลและสถานที่ เรื่องนี้เป็นหัวข้อที่ใครๆ ก็ท่องจำจนขึ้นใจ แม้จะอยู่ในกรุงเทพเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความจอแจคับข้างของผู้คน แต่ณที่นี้ครั้งหนึ่งในอดีตกลางถนนสายหนึ่ง หน้าศูนย์กลางแฟชั่นความทันสมัยจากยุโรป หลวงปู่มั่นได้เข้าถึงธรรมมาแล้ว เหตุเกิดในพรรษาที่ 8 หลวงปู่มั่นเดินทางเข้ากรุงเทพ พักกุฏิที่วัดสระปทุม วัดปทุมวนารามปัจจุบัน เพื่อศึกษาทั้งปริยัติและปฏิบัติไปพร้อมๆกัน ระหว่างที่จำพรรษาที่นี่3 พรรษา ท่านต้องเดินทางไปยังวัดบรมนิวาสเพื่อศึกษาธรรมฟังเทศน์จากท่านเจ้าคุณอุบาลี คุณปรมาจารย์หรือหลวงพ่อจันทร์สิริจันโทเป็นประจำ คืนเดือนเพ็ญราตรีหนึ่ง หลวงปู่มั่นพร้อมสหธรรมิกกล่าว5 รูป ได้เดินทางไปฟังธรรมจากท่านเจ้าคุณอุบาลีตามปกติ ขณะที่พระคารวานนี้เดินทางกลับวัดสัพปทุม บนถนนพระรามหนึ่ง ยามราตรีแสงเพ็ญกระจ่างส่องสว่างมองเห็นภาพสองข้างทาง โดยไม่ต้องใช้ไฟประทีปส่อง ขณะที่พระสหธรรมิกท่านอื่นๆเดินก้มหน้าก้มตาไปล่วงหน้า ส่วนหลวงปู่มั่นเดินตามหลังพอเดินผ่านหน้าวังของกรมพระสวัสดิ์ ปัจจุบันเป็นโรงเรียนช่างกลปทุมวัน ซึ่งเป็นวังแบบยุโรปสมัยนั้นนับว่าแปลกตาสวยงามมาก หลวงปู่มั่นมองเห็นเข้าใจก็คิดไปอัตโนมัติว่าสวยงาม แต่ความต่อเนื่องของสติสัมปชัญญะ ทันทีที่คิดว่าสวยงามเท่านั้น จิตรวมลงไปเกิดความรู้ขึ้นมาว่า ดินหนุนดิน เสร็จแล้วจิตก็ไม่หยุดนิ่ง กลับรวมลงไปอีกแล้วก็เกิดญาณขึ้น กำหนดรู้อริยสัจ เหมือนพรรษาที่3วัดเลียบรู้ธรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่2จิตรู้อริยมรรคทวนของเก่าว่า ดินหนุนดินคือสังขารทั้งหลายที่มีวิญญาณครอง และไม่มีวิญญาณครองเพราะธาตุทั้งสี่รวมกัน โดยมีธาตุดินเป็นธาตุนำ เพราะเป็นของแข็งเหมือนเอาดินก่อกายกันขึ้นมา ส่วนธาตุนอกนั้นเป็นธาตุอาศัย นอกจากนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมอีกว่า อริยธรรมนี้ ไม่ได้ตั้งอยู่บนหัวหลักหัวต่อขี้ดินขี้หญ้าฟ้าแดดดินลมพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงเดือนดาวนักขัตฤกษ์ที่ไหน คงตั้งอยู่ที่คนนี้เอง ไม่เลือกการสถานที่อริยบท หลวงปู่มั่นชี้ชวนให้ดูว่า ดูแต่เรานี่สิ ยืนว่ากันกลางถนนในกรุงเทพนี้เลย คืนเพ็ญเดือนสามที่ถ้ำไผ่ขวาง เราบำเพ็ญสมณธรรมมาถึงบัดนี้ก็เป็นเวลา12 ปี ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่จะทำสุดแห่งทุกข์ในวัฏฏะสงสารในคืนเพ็ญนี้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต 4 ปีนับจากเหตุการณ์เข้าถึงธรรม บนถนนกลางกรุงเทพเส้นทางธรรมของหลวงปู่มั่น มีแต่บ่ายหน้าข้ามพ้นสังสารวัฏ ท่านได้เที่ยวปลีกวิเวกธุดงค์ไปตามป่าตามจังหวัดต่างๆผ่านอุบลราชธานีดงพญาเย็นภูเขาหลายลูก ในวันหนึ่งเกิดนิมิตถึงถ้ำสิงโตหรือถ้ำไผ่ขวาง อยู่บนเขาพระงามลพบุรี ถ้ำไผ่ขวางอยู่ข้างน้ำตก มีลักษณะเป็นป่าทึบอากาศเย็นสบาย อุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์ป่านานาชนิดอาทิช้างเสืองูเห่าสถานที่แทบจะไร้ผู้คนอาศัยอยู่ ระหว่างการเดินทางขึ้นเขา ชาวบ้านเห็นมีพระธุดงค์ต่างถิ่นรูปหนึ่งสะพายบาตรกรดกิริยามารยาทเคร่งครัดในพระธรรมวินัย จึงตรงเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงว่า หลวงพ่อจะไปไหนครับ หลวงปู่มั่นตอบว่าเราจะไปบำเพ็ญสมณธรรมในเขาลูกนั้น ชาวบ้านฟังแล้วตกใจ รีบยกมือไหว้ท่าน แล้วกราบนิมนต์ว่า อย่าเข้าไปเลยขอรับหลวงพ่อเพราะพระที่เข้าไปในถ้ำนี้ตายไปแล้ว6 องค์ขอให้อยู่กับพวกฉันที่บ้านไร่นี้เถิดอย่าเข้าไปเลย หลวงปู่มั่นรับความปรารถนาดีของชาวบ้านเอาไว้ในใจ แล้วก็ตอบว่าเออโยมขอให้อาตมาเป็นองค์ที่7ก็แล้วกัน จากคำพูดของชาวบ้าน ก็เลยทำให้หลวงปู่มั่นเข้าใจสภาพของถ้ำบนภูเขาในป่าได้ดี จิตใจไม่มีหวาดกลัวกลับเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ยอมสละชีวิตเพื่อธรรมะ พอถึงถ้ำไผ่ขวางจัดแจงวางสัมภาระเก็บปัดทำความสะอาดบริเวณที่พัก พอตกค่ำบำเพ็ญภาวนาตามวิสัย รุ่งเช้าเดินลงเขาบิณฑบาตอย่างนี้ผ่านเดือนอ้ายเดือนยี่จนล่วงใกล้เข้าเดือนเพ็ญเดือนสามอันเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเราทำให้หลวงปู่มั่นระลึกถึงสมัยพุทธกาล ช่วงที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญภาวนาต่อสู้กับกิเลสมารจนบรรลุธรรม ท่านได้ปรารภว่า เราบำเพ็ญสมณธรรม ก็มาถึงบัดนี้เป็นเวลาถึง12 ปี ทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะทำสุดแห่งทุกข์ในวัฏฏสงสารในคืนเพ็ญนี้ การตัดสินใจเช่นนี้แบบทิ้งทวนแลกชีวิตกับธรรมะ ยามเช้าเช่นเดียวกับทุกๆวัน หลวงปู่มั่นหลังจากฉันเช้าเรียบร้อยเพียงพอแก่สังขารให้บำเพ็ญธรรมะได้ จากนั้นจึงบำเพ็ญสมาธิภาวนา พอนั่งได้ไปไม่นานเกิดไม่สบายกาย อาหารที่ฉันเข้าไปไม่ย่อยทำให้อาหารเป็นพิษ ส่งผลให้ท้องร่วงอาเจียนอย่างหนัก ท่านจึงหวนนึกถึงคำพูดของชาวบ้านพลางรำพึงกับตนเองว่า ตัวเราเองก็เห็นจะตายแน่เหมือนพระเหล่านั้น แต่คำปรารภนี้ ล้วนไม่ใช่วิสัยนักรบแห่งกองทัพธรรม หลวงปู่มั่นจึงออกเดินสำรวจมองหาสถานที่นั่งสมาธิ และแล้ว ที่หน้าผาเหวลึกมีก้อนหินใหญ่อยู่บนปากเหว พอให้คนไปนั่งได้ หลวงปู่มั่นไปขึ้นไปยืนบนก้อนหินใหญ่ แล้วหยิบก้อนหินอันเล็กๆโยนลงไปในเหว ใช้เวลานานพอควร จึงจะได้ยินเสียงกระทบของก้อนหิน หลังจากดูทำเลเป็นที่เรียบร้อย หลวงปู่มั่นก็กล่าวปณิธานว่า เอาละ ถ้าเราไม่รู้แจ้งเห็นจริง ก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาด ถ้าเราจะต้องตายก็ขอให้ตายตรงนี้ ขอให้หล่นลงไปในเหวนี้ จะได้ไม่เป็นที่วุ่นวายแก่ใครๆ ซึ่งจะต้องกังวลทำศพให้เรา คืนนั้นท่ามกลางขุนเขาแสงจันทร์กระจ่าง เป็นสักขีพยานเฝ้าดูการบำเพ็ญภาวนาของหลวงปู่มั่น จิตของท่านสว่างไสวดุจกลางวัน เห็นกระจ่างชัดแม้เม็ดทรายเล็กๆ จิตโอภาสประภัสสรเห็นชัดในนิมิตที่เข้ามา รวมถึงการพิจารณากายคตา ตลอดจนธรรมะต่างๆนาน3 วัน 3 คืน โดยไม่ลงไปบิณฑบาต ไม่ฉันอาหาร เกิดนิมิตปรากฏ เห็นบุตรสาวของโยมที่อุปถาก มายืนร้องเรียกความรักจากท่าน จิตของหลวงปู่มั่นไม่ได้หวั่นไหวไปตามจิต ไม่ได้ยินดียินร้ายกับสาวงามนั้น ท่านพิจารณาว่า อันเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เราก็พิจารณามาอย่างช่ำชองแล้ว จะมาหลงอีกหรือ จับพลันภาพหญิงสาวเหล่านั้นก็แก่เฒ่า และล้มตาย หลงเหลือแก่กองกระดูกหายไปในแผ่นดิน จิตจึงถอนออกมา การระลึกชาติเกิดสมัยพุทธกาล ขณะจิตนั้น มีปิติซาบซ่านเข้าถึงเอกคตายาน กายเบาจิตใจมีความสงบระงับ จิตเดินเข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌาน และจตุตถฌานโดยลำดับ พักอยู่ในจตุตถฌานนานพอควรแล้ว ถอยออกมาจนถึงปฐมฌานจึงหยุด ในลำดับนี้หลวงปู่มั่นท่านว่าได้เกิดปุพเพนิวาสานุสติญาณคือรู้อดีตชาติเกิดนิมิตภาพลูกสุนัขกินนมแม่ หลวงปู่มั่นรู้ด้วยใจว่า ลูกสุนัขก็คือตัวท่านเองในอดีตชาติที่เกิดเป็นสุนัขนับชาติไม่ถ้วน สาเหตุมาจากลูกสุนัขมีความพอใจในอัตภาพของมัน จงส่งผลให้เกิดเป็นสุนัข จึงติดอยู่ในภพนี้หลายชาติสร้างความสลดสังเวชให้กับท่านเป็นอย่างมาก จากนั้นหลวงปู่มั่นได้ค้นลงหาถึงต้นสายปลายเหตุพบว่า เราปรารถนาพระสัมมาสัมโพธิญาณ จากนั้นภาพในอดีตชาติสมัยพุทธกาล หลวงปู่มั่นเกิดเป็นเสนาบดี ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าศากยมุนีขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนา ถึงมหาสติปัฏฐานสูตร หลวงปู่มั่นได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าว่า ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์เถิด นับจากวาระจิตนั้น หลวงปู่มั่นดำรงอยู่โพธิสัตธรรมบำเพ็ญพระโพธิญาณมาหลายร้อยชาติ เมื่อได้พบปุพเพนิวาสานุสติญาณ ทำให้หลวงปู่ระลึกถึงชาติภพต่างๆมาพอสมควร เห็นความน่าอัศจรรย์ความน่ากลัวของสังสารวัฏ และหากปรารภ น่าจะบรรลุพระนิพพานในชาตินี้ จะต้องละเสียจากพระโพธิญาณก่อน ที่หลวงปู่มั่นจะตั้งจิตถอนจากโพธิญาณ ท่านได้เดินสมาธิเฝ้าย้อนรำลึกในอดีตชาติว่า ท่านเพิ่งจะเริ่มตั้งจิตปรารถนา ต่อพุทธภูมิต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าศากยโคดมเท่านั้น เส้นทางบำเพ็ญเพียรเพียงแค่กึ่งพุทธกาล อีกทั้งในอดีตชาติที่ผ่านมา ท่านระลึกได้ถึงความยากลำบาก ของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ท่านสลดสังเวชแม้ท่านจะบำเพ็ญบารมีเพียงใดก็ยังคงเกิดเป็นหมาขี้เรื้อนถึง500ชาติ ทำให้หลวงปู่มั่นมองดูสรรพสัตว์ในสังสารวัฏที่ยังคงหลับไหล เขาเหล่านั้นยังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นไร เมื่อสิ้นชีวิตลงไป เมื่อครั้นหลวงปู่มั่นจะละถอนจากโพธิญาณก็ให้สงสารสัตว์เหล่านั้น แต่เมื่อมองดูท่ามกลางสรรพสัตว์ทั่วไตรภพ ยังมีขบวนพระมหาโพธิสัตว์มีจำนวนมาก ที่ได้พยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่า เป็นนิจโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่จักได้รับการบรรลุธรรม เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และยังมีพระโพธิสัตว์อีกจำนวนมาก ที่ยังไม่ได้รับการพยากรณ์อยู่ในสังสารวัฏเพื่อบำเพ็ญบารมี ช่วยขนสรรพชีวิตให้พ้นทุกข์ เมื่อพิจารณาดังนี้หลวงปู่มั่นจึงอธิษฐานจิตลาจากพระโพธิญาณ แสงธรรมสว่างไสวทั่วโลกธาตุ ภพเบื้องหน้าเราไม่มีแล้ว พรหมจรรย์เราได้จบแล้วหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ กาลเวลานี้ เมื่อได้สละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หลวงปู่มั่นอธิบาย ว่าทุกอย่างในโลกนี้ มีสภาพเป็นอันเดียวดุจหน้ากรองชัย โลกนี้ราบลงหมดคือสว่างเตียนโล่งร่างกายของเราประมวลเข้าดังเดิม ยักษ์สูงทะมึนมองเห็นเหตุการณ์พลิกผัน ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ แล้วเข้ามากราบขอขมาลาโทษแล้วก็หายไปไหนที่สุด ขณะนั้นเสียงไก่ขัน ดังเป็นระยะ บอกว่าเวลาใกล้รุ่ง คะเนว่าน่าจะราวตี 3ถึงตี 4ความเงียบสงบของราตรีกลับมาบรรเลงอีกครั้งราวกับเตรียมเฉลิมฉลอง ในวาระพิเศษของการกำเนิดสัตตบุรุษในรอบพันปี หลวงปู่มั่นเจริญสมาธิก้าวลงสู่ทุติยฌาน ตติยฌานและจตุตถฌาน พอล่วงดึก จิตก็พักเอากำลังในฌาน ส่วนปฐมฌานคือการพิจารณาวิปัสสนาญาณ เมื่อจิตใช้กำลังพิจารณาข้อธรรมแล้ว ย่อมพักในฌานเพื่อให้เกิดกำลังต่อไป พอพักจิตพักใจ จตุตฌานจนมีกำลัง จิตได้ถอยออกมาสู่ปฐมฌาน เกิดวิปัสสนาญาณรู้เห็นความเป็นไปของชาติภพของสัตว์โลก จากนั้นได้พิจารณา ต้นสายปลายเหตุของชาติภพในหมู่สัตว์ทั้งปวง หลวงปู่มั่นค้นลงได้ความตามปฏิจจสมุปบาทว่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทาน อุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชราพยาธิมรณะโสกะปริเทวนา หลวงปู่มั่นแทงตลอดลูกโซ่ของภพชาติได้อริยมรรค อันเป็นเครื่องตัดกิเลสจึงพิจารณาในดวงจิตพบว่า เมื่ออวิชชาไม่ก่อเกี่ยวได้แล้ว อวิชชาดับสังขารดับสังขารดับ วิญญาณก็ดับ ตลอดจน ตัณหาอุปาทานภพชาติชราพยาธิมรณะ โสกปริเทวะ ทุกโทมนัส อุปายสะก็ดับหมด คราวนี้จิตรวมใหญ่แต่จิตไม่พักเหมือนที่ผ่านมา เกิดมีญาณขึ้นมาว่า ภพเบื้องหน้าเราไม่มีแล้ว พรหมจรรย์เราได้จบแล้ว กิจอันเราควรทำเราได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่ควรไม่มีอีกแล้ว ญาณชนิดนี้เรียกว่า อาสวัคยญาณ คือความรู้ว่าความสิ้นไป แห่งอาสวะพร้อมกับอวิชชาก็หายไป ไปก่อนไม่หลังตะวันขึ้นมา และเดือนก็ตกไป รวมความว่าญาณเกิดขึ้นอวิชชาหายไป พระอาทิตย์ขึ้นมาพระจันทร์ตกไปอปุพพังอจิระมังไม่ก่อนไม่หลัง เมื่อญาณเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ขับไล่ไสส่งอวิชชา เจ้าผู้มีอวิชชาเอ๋ยเจ้าเป็นผู้ไม่รู้ไม่เห็นเจ้าจงหนีไปอยู่กับเราไม่ได้แล้ว อวิชชาก็ไม่ได้บอกกล่าวอำลาว่า ญาณผู้แจ้งผู้เห็นจริงเจ้าเป็นผู้รู้ผู้เห็นเอ๋ยข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้แล้ว ข้าขอลาเจ้าไปก่อน ต่างไม่ได้ขับไล่แต่ทันว่าความมืดและพระอาทิตย์ก็เหมือนกัน พระอาทิตย์ขึ้นมาความมืดก็หายไป พระอาทิตย์ก็ไม่ได้ขับไล่ไสส่งความมืดหรือพระจันทร์จะว่า เจ้าผู้มืดผู้ดำเอ๋ยเจ้าอยู่กับข้าไม่ได้แล้วเจ้าจงหนีไป ความมืดก็ไม่ได้บอกกล่าวอำลาหรือไม่ได้ว่าพระอาทิตย์ผู้แจ้งสว่าง ผู้มีเดชอันกล้าเอ๋ยข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้แล้วข้าขอลาเจ้าไปก่อนหาใช่อย่างนั้นไม่ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาความมืดก็หายไปฉันใดก็ฉันนั้น